สวัสดีค่ะ สาวๆหนิงพามาเบิงสวนผักข้างบ้านจ้า กำลังใหญ่เด้อค่ะ บรรยากาศช่วงเช้าๆอันนี้เป็นสะระแหน่ค่ะพี่น้อง อันนี้ใบนางรักค่ะ นี่เป็นต้นกานิ่งอนุบาลไว้เนาะค่ะยังบ่ทันมีกล่องค่ะพี่น้อง อันนี้น้องเพิ่งลงกล่องโฟม เอิญว่าความสุขเนาะค่ะ <laughs> ค่ะ พี่พี่แม่แม่น้องๆมาเบิ่งสวนผักสิได้เก็บแล้วเนาะค่ะ
ใหญ่แล้วเด้อค่ะ
นี่สูตรนี้นิ้งทดลองปลูกก่อนเนาะค่ะอันนี้ อันนี้เป็นกรีนโอ๊กเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้อีหยังแล้วนี่ค่ะนี่ เป็นคือดอกกุหลาบนี่ค่ะ บจือซื้อเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องนี่เด้อค่ะผักนี่กำลังงาม ถือว่า เกือบประสบความสำเร็จเนาะกำลังมัน
บวบค่ะ
เท้าเครือค่ะหนึ่งปลูกใหม่กำลังเท้าเครือขึ้นมาในคางนี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องผักบุ้ง ผักบุ้งอยู่โคกจังสีเนาะค่ะทีนี้เก็บกินนะน้ำคลอง แห้งเนาะค่ะ น้ำคลองแห้ง หมอก บ่ค่อยหนาเนาะค่ะมื้อนี้อากาศดีค่ะพี่น้อง ผักบุ้งเพิ่นได้น้ำหมอกเพิ่นก็สิแตกยอดจังซี่เนาะค่ะโอ้งามหลายค่ะพี่น้อง งามขนาดค่ะพี่น้องพุ่นยอดอ่อนๆเลยค่ะ พอแล้วเอาซ้ำพอกินเนาะค่ะ พอแล้วเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้นี่สิพามาต้มหม้อปลาร้า เฮ็ดน้ำหม้อปลาร้าส้มเครื่องกินเนาะค่ะพี่น้อง กับลวกผักเนาะค่ะ ต้มน้ำเดือดๆนี่สิเติมน้ำปลาร้าเนาะค่ะ น้ำปลาร้าหนึ่งกระบวยคือเก่าเนาะค่ะ ผงนัว ตะไคร้ใบมะกรูดเด้อค่ะพี่น้อง นี่ก็สิใส่เนื้อปลาลงไป นี่ที่ต้ม เอาเนื้อเพิ่นไปแกะเอาเนาะค่ะ มันย่ามกินมันยังสิง่ายเนาะค่ะพี่น้องต้มแต่ปลาก่อนเนาะค่ะ ปิดฝาไว้เนาะก่อนเนาะค่ะพี่น้องมาเตรียมเครื่องเนาะค่ะ พริก ใส่ลงไปเลยค่ะ ปลาสุกแล้วเดี๋ยวเราไปแกะเนื้อปลาเนาะค่ะพี่น้อง ปิดแก๊ส เรากรองเอาแต่น้ำต้มปลาร้ามาจังสีเนาะค่ะพี่น้อง จังสีมาใส่เครื่องเนาะค่ะ ก็ใส่ที่เราเอาใส่ตอนที่แรกเนาะค่ะ เอามาใส่อีกเทื่อนึงเนาะค่ะ เนื้อปลาเนาะค่ะ พริก ป่นเนาะค่ะ ป่นใส่เข้าไป มะนาวเนาะค่ะ ลองเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องแซ่บอยู่เด้อค่ะ กินกับข้าวเจ้าข้าวเหนียวกับเข้ากันเนาะค่ะ เป็นแบบเครื่องแบบนี้ค่ะ ต้มหม้อปลาร้า เราบ่ต้องต้มร้อนก็ได้เนาะค่ะเพราะเพราะว่านิ่งสิใส่ต้นหอมก็เลยให้น้ำมันร้อนนะจักหน่อยก็ซิมเบิ่งเนาะค่ะ อืมเปรี้ยวๆนัวๆตามที่เฮา พอแล้ว ต้นหอมค่ะ ถ้ามักน้ำปลาร้าเข้มข้นก็เอาใส่อีกได้เด้อค่ะแต่ว่านิ่งเนี่ยพอแล้วเนาะค่ะน้ำใสๆจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง บ่ต้องเข้มแห้ง น้ำต้มปลาร้าสดได้คลุกเข้าได้เนาะค่ะไปเด้อค่ะพี่น้อง ไปเด้อค่ะไปกินข้าวแซ่บๆน้ำหนิงค่ะ เมนูง่ายๆ คิดขึ้นมาเองได้อค่ะ <laughs> ไปกินข้าวแซ่บๆน้ำหนิงเด้อค่ะพี่น้อง